เอ๋คุณหมูขา
จ๊ะเอ๋
โอ้
โอ้ย
กินนมก็มีแต่ห้าคนละแม่
คุณหมูคนสวยของพ่อ โอ้มันจะห้ากับลูกเหรอ ผ้าได้ใส่แม่ผ้ามันไหม คิดถึงพ่อไหมคะโอ้ป่วยแสนดีคนสวย ไม่สบาย
ป่วยค่ะบ่ได้งอแง
อืม
อื
ป่วยแต่ไม่งอแงเหรอลูก
ม
อ๋อพ่อก็เลยฟ้าวกลับมาโอ้แพมเพิร์สเพิ่งมาฮอดอ๋อ
อ่ะ
อืม
ทองอุ้ย
อืม
อืม
จ๊ะเอ๋
ใช่เหรอคะคุณหมู
จ๊ะเอ๋
คุณหมูโอ้คิดถึงจังเลยลูก
อ่ะ
หืม อ่ะ
โอ้
มาเด้อหัวเด้อ
ย
อ๋อ
เอาผ้ามาให้นะ
อ่ะ อ่ะ
ไป
ป้า <laughs> จะไปกับพ่ออะไรแม่ก็อยู่นั่นไงลูก
ปลาเอียงที่ไปใช้
เออ
ปะปะ
กีฬาสิไปใช้มาก็อยู่กับแม่ก่อนพ่อไม่ได้ไปไหนคุณหมู โอ้ป้าเหรอลูกโอเคโอเคโอเคป้าเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ไปไป
เข้าไปก่อนเดี๋ยวพ่อเอา เนี่ยไปฝากไปย่าก่อน นี่ นี่นี่นี่พ่อเอา เฮ็ดมาฝากไปย่าแล้วมาเบิ่งดูแม่
ไม่เฮ็ดเด้
แกงไปให้ไปตุ้ยกินหน่อยเด้อ
ไม่เฮ็ดเด้
ค่าดอกเพิ่น ยืม เออ
จ้า
อันนี้เฮ็ดอันเฮ็ดเพิ่งได้นี่
น้ำมันเฮ็ดเพิ่งถึงเป็นอะไรเนี่ย
ลงไหม น้อยๆมัน
เออเฮ็ดเพิ่ง
อบมาแม่ อันนี้เฮ็ดละงูก อันนี้เฮ็ดแคนอันนี้เฮ็ดปวกไก่น้อย อืมแกงไปปั้นไม่หมากินเลยนะ
เอาอะไรนะ
คุณหมู
เฮ็ดอันนี้ให้
คุณหมูคนดื้อ
เมื่อวานเมื่อก่อนอีจอยก็เอามาให้มาดอกไงอันนี้หันดู
มันเพิ่งเป็นมันเพิ่งออกเขาเจ้าเก็บมาขาย
มันเพิ่งเหลืองมันเพิ่งท้องนี้
อืม หากระปูให้พุงทองบ่มีหรอก
มีแต่มีอะไรมันทำบอมา
พูดอ่ะ
เห็นละงูอ่ะนี่
โอ้ย เออให้ละงอก
เมืองลาวมาหลายเลยละงู
มันเพิ่งเป็นมันเพิ่งเป็นเขาบอกว่าสองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์พู อ๋อคุณหมู หมูอ้วนโอ้ยแต่อีตนเด้อลูกสาวนี่
กระปูแดงเถอะเขาก็มาขายในตลาดมึงบอกเข้าตลาดซื่อๆนี่
คนหู ขายเด้อจะว่าค่อยซื้อมาจากกระสัน
โอ้ยบักตั้ม บักตั้มมันมาแต่มันอาหารก็มีแต่กระปูแดงมาบักตังหันมันทำว่าได้มีเต๋อเฝ้าคือที่เต๋อเจ๊กูก็บอกว่า
อืม
หมากระปูแดงมัน
ตัวแดงๆใหญ่ๆนั่น
แกงไปปั้นไม่มาเนี่ยเด้อไปเด้อ
โอ้ยตาย มันบ่ได้สีแดงเด้อกระปูแดงหัน
ไป ไปนี่ ฉันดีกลับบ้านเหรอลูกหึ
มันเป็นจากออกสีส้ม
กลับบ้านเหรอ มามามาแม่ให้มามัมดู
ๆมันสิแคบมัน
แม่ให้มามัมดู
แบบนึงหันมันจะมีแคบพร้อมเลยกับปูแดงหัน
ฮะให้มามัมดู
จากต้นๆอะไรเนี่ยนึงแหละเนาะตูมเนาะ ปูแดง
จักแล้วบ่ได้มีหอยเขากะค่อยนึกว่าหอยปังบ่ได้เป็นหอยเชอรี่ค่อยก็เบาเลย
ก็หอยนาหันตัว
หอยเชอรี่หอยแดงเขาเอิ้น
ให้กะเพราอันนี้แต่ให้กะเพราตัวไหน
ไม่ได้มี อยู่บ้านนะแต่ละบ้านมันก็บ่ได้มีปานนั้นน่ะนะเฮ็ดเพาะกับเฮ็ดเท่าๆ
ตัวไหนให้กะเพรา เอาตัวไหนให้กะเพรา
ใหญ่ๆเท่าๆนะ
เท่ากันแหละนะบ้านเฮาโลละร้อยเจ็ดสิบ
กับ กับ อ๋อโลร้อยเจ็ดสิบบัดนี้
เออเขายี่
มันน่ะอึดดอกอันนั้นบ้านเฮาหัน
เออ
กูบ่ไปหาเฮ็ดมันกูสั่งยุงไปก็ได้เลยแหละจันมีไปเอาเลยไหม
อืมเออ
ว้ายคนเมื่อยน่ะตายแล้วก็
จ้าคิดถึงไหมลูกคิดถึงพ่อไหมลูก
มันจะฟีแต่ละดอกอะ
เออ
คุณหมูคะคิดถึงพ่อไหมลูก
เฮ็ดขาวนั่นแหละ
นี่นะบักตัวมาให้แกนเขายังขึ้นม้วนล้างอยู่นี่เป็นดอกน้อยๆ
เฮ็ดพึ่งน้อยอันนี้มันเฮ็ดพึ่งน้อยอันนี้
เฮ็ดปวกไก่น้อยนี่เขาเขาเด็ดตีนให้ละได้นี่แม่
มกเลยแหละ
ล้างล้างแล้วก็มกเลยแหละนี่
ซื้อมาเฮ็ดเต๋อเฮ็ดปวกไก่น้อย
เอ้า
แม่เห็นบอกเก็บเอา
มันถึกเนาะ แกแกขี้ค้านเก็บมาแล้วก็เลยเอามาเนาะ
จักพันน่ะนะฮะ
เฮ้อ
เฮ็ดพวกไก่น้อยจักพัน
สามพันสามสิบบาท
สามสิบบาทเหรอท่านหลวงพ่อ
สามสิบสอง
สามสิบบาทบอกว่ามันค่อยแบ่งคนละครึ่ง
สามสิบสองเพราะว่ามันสิบหกบาทเด้
จะอา
สามสิบ สิบห้าบาทกว่าๆนั่นเลย
อา จะอาอายิ้มสวยด้วยวันนี้ยิ้มสวยด้วยอยู่นะ ขนาดไปหาหมอยังยิ้มสวยเลย
เบิร์ดนี่เป็นห้าร้อยหกร้อยเลย
หมื่นหนึ่งมันสิบหกบาท
หมูอ้วนสิบห้ายังว่าเดี๋ยวนี้ฮะ อะตาเอ๋
แป้งเหนียว้
เอ ย
ห้าสิบล้าน
ตาเอ๋ คุณหมูค่ะ
สิบล้านทอง
โอ้หมูเด้อบัดนี้เด้อ
บาทหนึ่งพอ
<laughs> บ่ได้เห็นกัน
ห้าสิบล้านเป็นเงินเท่าไหร่หกหมื่นเจ็ดหมื่น
มันอยู่ในห้องแอร์มันหูอยู่ไปอยู่เฮือนนี่จอก
อืม
มันอยู่นี่มันฮ้อนได้แต่เช้า
หัวเนี้ยไอ้นั่นน่ะ อีพ่อได้ซะ เพิ่นให้ไปหาบเปียวหรือจังเลย
มันโทรมาบอกว่าคันได้มากับสาวทุ่มนึงคุณหรอ
เพิ่นเฮ็ดเต๋อเพิ่น
เออเพิ่นก็สิเห็นหุ่งหยอ
ฟอกค่ำ เพิ่นฟอกค่ำบ่
เออเครื่องตายจะไปแต่เช้าคุณเลย
ไปแต่เช้าเขาบ่ได้ฟอกเลยมันเสียแต่เครื่องเพิ่นเหรอหรือว่าเครื่องคนอื่นก็เสีย
เครื่องตายหมด เครื่องก็ทำเสียหมดทีมเขาหัน
เครื่องฟอก
มันสิเสียเบิดทีมได้จังเลย
ไว้มันก็เป็นน้ำพืนน้ำไฟ
มันบ่ได้เชื่อมกันเนาะ
ย่านน้ำไฟเขาเขาแล้ว
อะไรโตเพื่อนเป็นน้ำเมืองน้ำไฟน้ำน้ำค่ะ
อ๋อ ป้า
มาได้เข้าตอนบ่ายสองบัดนี้จู้รุ่นที่สองเขาจะได้เข้าบ่ายเด้อบัดนี้
ย่านไฟย่านไฟ
เข้าบ่ายสองอีพวกรุ่นแรกเหรอ
โอ้รุ่นสองได้เรา
สองชั่วโมงซาดหัน
อีพวกรุ่นสองเออ สี่
สี่ชั่วโมงคุณอ่ะ
เข้าบ่ายสองบ่ายสามไปสี่
ไม้เขาก็ ตัดลงมาเลยเนาะ
ห้าโมง หกโมงแลง อีพวกออก
ตัดลงมาแล้วเพราะว่าเวลามันอะไรดี
หกโมงเราก็ได้ออกเราก็ได้มาประมาณหกโมงกว่าๆเนี่ยมาได้อยู่
เออ จะได้อยู่ถ้า
เราไปตอนตีสี่ตีห้าเรายังไป
มาฮอดเพิ่นก็แอแล่แล้วบัดนี้
จากแล้วเนาะ อืมเอาบ๊ายบายใช่ลูกบ๊ายบายคุณหนูบ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว่าสิอยู่อีกคืนนึงบ่ได้อยู่แซ่บเนาะฉันดี เมืองเฮ็ดนี่ เฮ็ดละโงกเหลืองนี่
บอกให้เอาเอากระปูมาให้กูห้าขีดก็ยังดีได้คะแนนไม่ตัวแม่
อืมโอเคสำหรับคลิปนี้
เป็นเงินเท่าเหลือโตเหมือนเดิม
ไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าเป็นบ้านเฮา จะบ่ร้อยเงินเด้อนี่ที่ต้องงง เนาะ
จักพันน่ะนี่ละโง่นี่ซื้อนี่